มาครับยามแลงครับนี่ โอ้โห มันนี้คือเยอะ ตำหัวสิเคอ กินเป็นถ้วยเลย มาเด้อมาเด้อเพื่ออะไรกินนำ กับมะเขือกับมะเขือก่อนคำแรก อืม อืม คือคือ คือคือเยอะขนาด อืมเหมือนพักมาให้ได้แบบนึง พักมาให้เหอะ นี่ อืม สุดยอด นี่ เต็มถ้วย เพราะมันจะบอง มาให้ก็ได้ กูกระคักเลย นี่ คำมักคำมัก แซ่บ คือคือขนาด คือเยอะเลย แค่นี้นะครับ